ไปครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมัทุกท่านนะคะ
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เราก็มีรถมานำเสนอนะคะ
ครับ จ้า
วันนี้ซึ่งเราก็เอารถระดับพรีเมียมมา
วันนี้รถหรู วันนี้นะรถหรูนิดนึง
ใช่วันนี้รถหรู มีตัวทั้ง BM แล้วก็มีตัวของเบนซ์นะคะ
แล้วก็เบนซ์ ใช่ครับ มาวันนี้เอา
มาสองตัวนี้
เบนซ์ก่อนแล้วกัน
เบนซ์ก่อนค่ะ
มาเอาเบนซ์ก่อน
ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะพี่นัท
ครับผมอันนี้นะครับเป็น S300 นะเบนซ์ S300 คันนี้จะเป็นปี 2013 นะครับ
คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะคะ ตัวนี้
1,790,000 บาท 1,790,000 บาท
790,000 บาท ใช่แล้ว
อันนี้ผ่อนอยู่ประมาณน่าจะสัก 30,000 ต้นๆนะ
30,000 30,000 ต้นๆเอาเลย
ผ่อน 30,000 ต้นๆ คันนี้ถ้าลูกค้าจะฟรีดาวน์เครดิตดีจริงมาคุยกันครับ
ใช
นะ คั่นนี้เดี๋ยวให้ดอกเบี้ยพิเศษแถมเคลือบแก้ว
ใช่
รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปี
อืม อืม
นะ อันนี้เดี๋ยวเราดูเป็นเคสๆให้เลยนะครับ อยู่ที่คุณลูกค้าครับ ทุกอย่างคุยกันได้
ใช่ค่ะ
อยากได้อะไรติดตรงไหนลองมาคุยกัน นะครับผม
อือฮึ
มาสีที่เห็นอันนี้ก็จะคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินหรือว่าก็สีเทาก็ได้อะเนาะ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ LED คู่
โปรเจคเตอร์ LED คู่
นะครับผม ที่ฉีดน้ำฝนล้างไฟหน้าเนาะ เซ็นเซอร์หน้านะครับผม daylight ตัวนี้ change แล้วก็จะเป็น daylight ด้านล่าง นะครับผม ล้อที่เห็น อันนี้นะครับ ยางคอนติเนาะ
อันนี้ก็ล้อแม็กจากศูนย์เนาะพี่เนาะตัวนี้
ใช่ครับล้ออันนี้เป็นจากศูนย์เนาะ อันนี้สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับ กระจกมองข้างทรงของเบนซ์เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยไฟเลี้ยวเขาจะเป็นทรงประมาณเนี้ย ทุกคันจะว่าจะ C จะ E ถ้าเป็นโฉม body นี้ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มือเปิดประตูโครเมียมนะครับ รถเป็นประตูดูด นะ รถเป็นประตูดูด 4 บาน ยันฝาท้ายนะครับ
แล้วสภาพข้างในนี่ขนาดที่เก็บยังใหม่อยู่เลยนะพี่เนาะคือแบบว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะตัวนี้
ใช่ครับ รถจะค่อนข้างสวยแล้วก็เดิม ฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้า
เรียบร้อย
นะครับ ไฟท้ายที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น LED เนาะ ตัวนี้ตัว change แล้วไฟท้ายก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ถ้าไม่ change ก็จะเป็น ไฟธรรมดานะ จะเห็นแค่เป็นไฟเบรกกับไฟเลี้ยว นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสลับ นะครับ เป็น LED ให้เห็นคือเป็นสลับเลย รถคันนี้ body เดิมสวยเลยครับ โลโก้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน โครเมียมชัดเจน มา เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้นะครับ ภายในสไตล์เบนซ์อย่างที่บอกนะครับ เขาก็จะดูหรูหรานิดนึง นะ ก็จะดูเรียบๆนะครับ มีเรียบๆก็จะมีแถมกิมมิคเล็กๆ มีไฟคอนโซลอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสีส้ม นะครับผม แอร์ออโต้แยกโซนซ้ายขวานะครับซันรูฟด้านบน คันนี้จะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ
ตัวนี้มีแอร์หลังมีม่านถือว่า
ใช่ใช่คันนี้มีม่านหลังมีอะไรครบเลยนะครับผม
แต่ไม่มีม่านหลังเนาะ
ภายในค่อนข้างสะอาดสะอ้าน นะครับ เบาะก็สะอาดสะอ้าน
แล้วก็ภายในค่อนขนาดด้านหลังยังค่อนข้างกว้างเลยพี่นัทคือกว้างมากๆเลยวางเท้านี่ยาวได้สบายๆเลยพี่
ใช่ครับผม Paddle Shift ซ้ายขวานะครับ เกียร์อยู่ที่พวงมาลัยนะครับ สไตล์ S300 เขาก็คือเกียร์ที่พวงมาลัยตัวนี้แหละ เบรกไฟฟ้า
แขนปุ๊บ
Night View ด้านข้างนะครับ เบาะ Memory 3 3 mem นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็คันนี้ก็จะประมาณนี้นะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดู BM กันบ้าง คันนี้นะครับก็จะเป็น BM นะครับ 528i นะครับ F10 นะครับ
528i F10
ปี 2012 นะครับผม
12
คันนี้จะเป็นเครื่อง 2,000
ราคาของตัวนี้นะคะอยู่ที่1,090,000 บาทค่ะตัวนี้นะคะ
1,090,000เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ
คุ้มเลย
20,000 ต้นๆ 22,000 23,000สลิปเงินเดือนถ้าถามว่าถ้าอยากซื้อคนเดียวก็น่าจะอยู่ประมาณสัก40,000 บาท
ใช่
40,000 บาทก็สามารถซื้อคนเดียวได้
ใช่แล้วตัวนี้
นะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็กู้ร่วมได้ครับ มีคนละ 20,000 2 คนก็กู้ซื้อได้แล้วนะครับผม มาดูออปชันกันคันนี้มีอะไรบ้างสเปคที่เห็นนะครับ
มาดูออปชั่น
ด้านหน้านะครับ โปรเจคเตอร์คู่เนาะ โปรเจคเตอร์คู่ คันนี้น่าจะยังเป็นซีนอนอยู่ นะครับ เป็นซีนอนอยู่ ไฟที่ฉีดน้ำไฟหน้ามีเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ข้างหน้าเหมือนกัน สปอตไลท์ด้านหน้าเหมือนกัน เรียกว่าออปชันของรถยุโรปจะพอๆกัน นะครับ จะไม่ได้หนีกันมาก
ตัวนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลอะไรพี่น้ำตาลน้ำตาลอ่อนเนาะน้ำตาลอ่อน
อ่อนๆ ใช่สีอ่อนๆ จะเป็นสีของโทน BM เขาจะเป็นประมาณนี้ นะครับ จะคล้ายๆพวกเขาเรียกสีอะไรไม่รู้สีแชมเปญหรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ย นะ จะเป็นโทนเขาจะอยู่ประมาณนี้ ล้อ 18 นะ ล้อ 18 ล้อเดิมโรงงานนะครับ 18 ยางคอนติเหมือนกัน รถยุโรปส่วนใหญ่ก็จะชอบยางคอนติเนนตัลนะ คันนี้ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มเนาะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้ม
รถทั้งสองคันที่เรามานำเสนอยังไม่เคยมีการชนหรือจมน้ำใดๆทั้งนั้นรถ
รถเดิมมาก รถเดิมมาก นะครับ
บ้านๆเลยตัวนี้นะคะ
สวยๆ body บางๆเลยครับคันนี้สวยๆ body บางๆ เครื่องดีเกียร์ดี รถยุโรปส่วนใหญ่เราก็รับประกันเครื่องเกียร์ด้วยมาตรฐานอยู่แล้ว 2 ปี
ตัวนี้ที่จับตัดกับโครเมียมนะคะตัวนี้ทำให้มีความหรูหรามากขึ้นตัวนี้เนาะ
นะครับ ใช่
ก็เช็คดูสภาพได้เลยนะคะสีนี้
ใช่ คันนี้สวยครับ body เดิม ภายในสะอาด สะอาดมาก
แทบไม่มี
เนี่ย ใช่
แทบไม่ค่อยได้ใช้มากกว่า
ใช่ คันนี้ก็จะใช้ยาง
ว่าคันนี้
run flat แล้ว แบตเตอรี่อยู่ข้างหลังก็จะใช้ยาง run flat ไปนะครับ ไม่ได้มียางอะไหล่แล้วเนาะ
อือฮึ
ไฟท้ายนะครับ เป็น LED แล้วเนาะ ไฟท้าย LED แล้วไฟลงไฟเลี้ยว นะครับ อ่ะ เรามาดูภายในกันบ้าง นี่ที่อยาก present คือภายในเลย
โอ้ภายในตัวนี้สี
ภายในสีน้ำตาล
น้ำตาลนะคะ
ครับผม
ดูมีความสปอร์ตเนาะพี่เนาะ
ใช่ แอร์แยกโซนเนาะ ข้างใน BM มันก็จะสไตล์วัยรุ่นนิดนึงนะครับ ก็จะต่างจากเบนซ์นิดนึง ตัวนี้วัยรุ่นอาจจะชอบนะครับเนี่ยภายในสีน้ำตาลตัวนี้ท็อปสุดแล้วนะ
อือฮึ
ตัวนี้ท็อปสุดแล้ว ภายในในสะอาดสะอ้านไม่มีแตกหักเสียหายเลยเดิมทั้งคัน นะครับบอดี้สวยมากภายในสวยมากนะครับเกียร์
อือฮึ
paddle shift ซ้ายขวา พวงมาลัยชัดเจนนะครับ ปุ่มทุกอย่างไม่มีเลือน USB AUX ก็ชัดเจนนะครับเสียบได้นี่ข้างในเนี่ยไม่มีลอกไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ
ใช่
คันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ถ้า 100%ผมให้คันนี้ 95 up
อืม
นะ ผมให้ 95 up เลย สภาพดีมาก เนเนอร์ทุกอย่างขึ้นครบระบบทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเน CD การเชื่อมบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะ
อืม
ปุ่มทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ แอร์ทุกอย่าง ชัดเจนหมดนะครับแยกโซนซ้ายขวาเหมือนกัน
ด้านหลัง
แอร์เย็นปกติ
อืม
นะ
ส่วนด้านหลังก็
ครับเราด้านหลังเป็นไงหนู
ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สะอาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมี แผงแผงอันนี้ด้วยพี่อะไรนะ
แผงประตู
แผงประตูแผงหลังคา
แผงหลังคาเนี่ยแผงหลังคายังสะอาดสะอ้านอยู่เลย
ใช่
นะครับ
นี่
เนี่ยม่านหลังไฟฟ้า
ข้างหลัง อ่ะขึ้นมาที่ ปึ๊บ นี่บังแดดได้
นะครับ ทุกอย่างใช้ได้หมด
อะไรได้ใช้ได้หมด
นะครับมาเดี๋ยวพาไปดูเครื่องบรถคันเบลเลอร์ทำไมเครื่อง 2,000 เนี่ยครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะน็อตเนิร์ดไม่ขยับเลยเดิมมาก
อืม
คันนี้เดิมมากนะครับ เครื่องตัวนิดเดียว แต่ว่าเครื่อง 2,000 คันนี้เป็นเทอร์โบคู่ นะพละกำลังมาเลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงคันนี้
อืม
2,000 เทอร์โบคู่ก็จะอยู่ประมาณ 200 นิดๆม้า 200 นิดๆนะครับผมยังไงวันนี้ฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ